สวัสดีจ้าทุกคนจ้า วันนี้ยายเฟื่องพามาชมสวนจ้ะ สวนพอเพียง พอกินพอใช้ปลูกเองกินเองจ้า เราไปดูกันเลยจ้า แตงกวาแตงกวา นี่ปลูกแตงกวาจ้า สวนผสมผสาน พอกินพอใช้พอเพียง แตงกวา อันนี้บวบ นี่บวบจ้ะ วันนั้นมัน จะนั่นขึ้นไปพ่อยอ้ำนน
มันชอบเล่นงี้
เออ
เล่นงี้จิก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 
<laughs>
เดี๋ยวทีก็โมโหไม่จิกเจ็บอีก
ทอง
แล้วตัวเมียล่ะ
ฟัก
ยังไม่ออกลูกอีก
อย่างนั้น
กี่ลูกอะไข่
จะมีตัวเปล่าไม่รู้เหลือ5-6 ลูก มันกลัวมันไม่มีตัว
ก็ลองดูนี่ปล่อย
อีตัวเนี่ยมันเป็นหมันละมั้ง ฟักทีไรไม่เคยมีตัว ทอง มึงเล่นอะไรก็แต่ชวนนะ ฮะ
เมื่อวานนี้เล่นวันวิ่งลับเนี่ย หนีขึ้นมามันก็หนีขึ้นมา
<laughs> ขี้แปดแล้วโปด ไอ้หานี่ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้ยายเฟื่องมารีวิวมันหนึบ มันหนึบที่ยายเฟื่องสั่งมาจาก ไอ้ TikTok Shop จ้ะ ยายลองมากินดูว่ามันอร่อยไหม นี่จ้ะ มันญี่ปุ่นจ้ะ มันญี่ปุ่น จ้ะ หนึบอร่อยจ้ะ หอม สั่งเลยจ้ะ TikTok Shop 200มันตั้งเยอะ กิโลได้มั้ง อร่อยจ้ะ อิ่มแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีจ้า